สวัสดีครับ Lungkorn sakaeo สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูการเตรียมดินนะครับ เตรียมดิน เพื่อที่จะเตรียมปลูก ข้าวโพดนะครับข้าวโพดอาหารสัตว์รอบ ฤดูกาลที่จะมานี่ครับนะครับ เป็นการเตรียมแปลงดินเนาะไถ ไถแปรไว้นะครับ คือไถซอยไถพรวนนั่นแหละครับ ไถซอยไถพรวนนะครับ รอฝนนะครับ เเขาบอกว่าวันที่เก้านี่จะเริ่มจะมีฝนเข้ามานะครับพายุฤดูร้อนนะนะครับ ถ้าฝนตกนะครับฝนตกก็ ก็จะปลูกเลยนะครับก็จะเสี่ยงปลูกเลยนะครับ นะครับ ก็ปลูกแล้วไม่มีฝนก็รับวัดดวงกันไปครับ <laughs> ก็ต้องวัดดวงกันไปครับเกษตรกรนะครับ ชาวไร่ชาวสวนเนาะนะครับ ก็ต้องก็ต้องปลูกเลยครับปลูกเลยปลูกวัดดวงไปเลยครับ ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันทันราคานะครับ ทันราคานะครับปลูกก่อนก็ราคาก็จะได้ก่อน เพราะเพราะเพราะถ้าเกิดว่าผลผลิตเริ่มออกแล้วราคา วันแรกก็จะดีหน่อยครับวันต่อไปก็ลดลงเรื่อยลดลงเรื่อยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เนาะ เกษตรกรเราก็ต้องลุ้นนะครับลุ้นกับราคา ลุ้นกับพ่อค้าคนกลางนะครับรู้กับฤดูกาล ธรรมชาตินะ ฟ้าฝนนะครับ เนาะโอ้ครับ ศัตรู มาลงแมลงโรคนะครับนอน โอ้นะครับกว่าจะได้ ตังเขานะครับก็ต้องสู้กันไปเนาะไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ต้อง ก็ต้องเอ่อทำตามที่ พ่อแม่พาทำนะครับ ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเรามีที่มีทางเนาะไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ นะครับบางคนเขาก็ปลูก ไม้ยืนต้นนะครับเช่นพวก ยูคาปาล์มนะครับ ก็แล้วแต่ ตรรกะนะครับ ตรรกะของแต่ละคน ว่าปลูกอะไรมันคุ้ม ปลูกอะไรมันจะสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้ก็ทำไปนะครับ ทำไปนะครับ ไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับก็ก็ทำกันไปนะครับ สำหรับชาวไร่ชาวสวนนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับแปรแบบสวยๆเลยครับดินนะครับเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับดินแถวนี้นะครับดินแถวนี้เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ปลูกอะไรก็งามพูดง่ายๆปลูกอะไรก็งามก็ขึ้นสวยนะครับ ครับผม เนี่ย ข้างๆกันนี่เขาก็ปลูกปาล์มครับ ปลูกปาล์มอายุปาล์มเขาก็เกือบสี่ปีแล้วครับ อันนี้ที่เอามามาเสริมนี่ก็ พฤษภานี่ก็สองปีนะครับปาล์ม สองปี นะครับ อ้าวทำไม ไอ้ทลายนี้มัน มาอยู่งี้เนาะครับ โอ้สงสัยเขา หลงหรือเปล่าไม่รู้ครับ เนี่ยปาล์มเกือบ สองปีมันก็เริ่มเริ่มแทงจันทร์แล้วครับเดี๋ยวดู นะครับเริ่มให้ทลายแล้วนะครับ เห็นไหมปาล์มปาล์มนี่ก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ก่อนบางคนก็ปลูกปาล์มกว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยก็โอ้เจ็ดปีแปดปี แต่ปาล์มยุคใหม่ครับที่เขาคัดเลือกสายพันธุ์แล้วเนี่ยสองปี สองปีแปดเดือนก็เริ่มไว้ทลายได้แล้วครับเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ เนาะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ